สุขสันต์วันเกิดนะแซบ แล้วก็ย้อนหลังให้กับคุณเอม จงจำไว้นะ อดีตไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคต เรามีหน้าที่ทำความเข้าใจกับอดีต แต่อนาคตถูกกำหนดด้วยปัจจุบันเท่านั้น เลือกอยู่กับคนที่ทำให้จิตใจเราสูงขึ้นเสมอ เครดิตจากครูเงาะ แต่วันนี้พี่ยีนริมแดงสุราษฎร์ธานีขอยืมมาก่อน รักนะ จุ๊บจุ๊บ
วันเกิดของใครขอให้มีสุขสมหวัง ที่อยู่ลำพังขอให้มีคู่สมใจ ที่มีคู่แล้วขอให้รักกันตลอดไป ใครคิดมีใหม่ขอให้รถไฟชนกัน Happy Birthday to you ที่เกิดวันนี้ ทาง hap ทางสีก็แปลว่าความสุขสันต์ทุกคนที่มาก็ขอให้ happy กัน ส่วนตัวฉันนั้น happy ทั้งวันทั้งคืน ยกแก้วขึ้นมาอวยพรให้อีกสักที ใครเกิดวันนี้ ขอให้อายุยั่งยืน มีเงินเหลือใช้ ปราศจากความทุกข์ขมขื่น happy ทุกวันทุกคืน มีรักยั่งยืนนิรันดร์